กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ศิธาทนไม่ไหวโพสต์ทันทีหลังทักษิณประกาศกลับไทย 10 สิงหาคม 66 วันที่ 26 กรกฎาคม นต.ศิธา ธิวารี แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี พรรคไทยสร้างไทย โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวผ่านเพจนต.ศิธา ธิวารี อวยพรวันเกิดทักษิณ ชินวัตรระบุว่า กราบอวยพรวันเกิดท่านอดีตนายกทักษิณ ชินวัตรครับ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ตลอดจนคุณงามความดีที่ท่านได้ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติและประชาชนไทย ตลอดระยะเวลาที่ท่านดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีประเทศไทย จงดลบันดาลประทานพร ให้ท่านอดีตนายกทักษิณมีสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดสมความปรารถนา ขอให้ท่านกลับไทยอย่างราบรื่น ได้มาอยู่กับหลานๆในฐานะตาตาปู่ปู่ยังบ้านเกิดเมืองนอนที่ท่านรักตลอดไป กระผมเป็นคนหนึ่งที่รู้ซึ้งและร่วมรับภาระกรรมใน ทุกเหตุการณ์ที่ท่านได้ถูกกระทำตลอดระยะเวลาร่วม 20 ปีที่ผ่านมาจากกระบวนการสองมาตรฐานที่บิดเบี้ยวของไทย ซึ่งแฮชแท็กเผด็จการกระทำไว้จนถึงปัจจุบัน ทุกวันนี้กระบวนการดังกล่าวยังไม่หายไปไหนแถมยังมีขยายตัวเครือข่ายใหญ่โต ฝังรากลึกลงไปเรื่อยๆในองค์กรอิสระข้อกฎหมายสว 250 คน ขรก นกม จนถึงนายทุนรายใหญ่ของประเทศ เครือข่ายพวกเขายังคงใช้กระบวนการนี้เพื่อทำลายประชาธิปไตยด้วยการแอบอ้างสถาบัน อื่น เพื่อมาด้อยค่าเสียงประชาชน โดยสร้างเงื่อนไข ตบหัวลูบหลังสร้างความแตกแยกให้ 312 เสียง ด้วยการพยายามดึง 141 เสียงของพรรคเพื่อไทยไปเสริมอำนาจให้พวกเขาแข็งแกร่ง หลังจาก ทำลายพรรคแฮชแท็กก้าวไกลได้ ก็จะถึงเวลาในการทำลายแฮชแท็กพรรคเพื่อไทยต่อไป เนื่องจากข้อกล่าวหาต่างๆที่เคยกล่าวหาพรรคเพื่อไทยและสองพรรคของท่านก็ถูกยุบ ล้วนแล้วแต่เป็นข้อหาเดียวกับพรรคก้าวไกลทั้งสิ้น ผมคือคนหนึ่งที่อยากให้อดีตนายกทักษิณกลับบ้าน มากที่สุด ผมอยากให้ท่านได้รับความเป็นธรรมตามระบอบประชาธิปไตยที่คนทั้งโลกยอมรับ ดังนั้นในช่วงดีเบต #เลือกตั้ง 66 ผมจึงเป็นคนที่พูดถึงการให้ความเป็นธรรมในกระบวนการ #เอาทักษิณกลับบ้านมากกว่าทุกๆคนที่ขึ้นเวที ซึ่งผมเชื่อว่าผมพูดมากกว่าทุกคนในพรรคเพื่อไทยรวมกันด้วยซ้ำ วงเล็บ ซึ่งแน่นอนว่าอิงเป็นคนที่อยากให้ท่านกลับมามากที่สุด แต่ด้วยความเป็นลูกจึงไม่สามารถพูดอะไรได้มาก ผมไม่เคยพูดจาให้ร้ายท่านอดีตนายกทักษิณ ผมรักและเคารพท่าน ท่านคืออดีตนายกซึ่งเป็นไอดอลในการทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนให้กับผมตลอดไปเช่นกัน ความคาดหวังที่ผมมีคืออยากให้อดีตนายกทักษิณได้กลับบ้านมาอยู่กับครอบครัวได้เลี้ยงหลานในเมืองไทย อยากให้ลุงอีก2คน พร้อมทั้งบริวารที่ทำร้ายประชาธิปไตยกลับบ้านไปเลี้ยงหลานโดยไม่มายุ่งเหยิงกับการเมืองด้วย อยากให้สถาบันหลักของชาติยืนยงสถาพรตลอดไป โดยคนรุ่นผู้ใหญ่เป็นแบบอย่างที่ดีลดช่องว่างระหว่างวัย ร่วมกันถ่ายทอดและปลูกฝังสิ่งดีๆที่เป็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทย จากรุ่นสู่รุ่นให้กับลูกหลานของเรา ผมเห็นด้วยและอยากให้ท่านอดีตนายกทักษิณกลับบ้านอย่างเป็นธรรม อยากมากกว่าหลายคนในพรรคเพื่อไทย โดยที่ผมไม่มีผลประโยชน์ใดๆแอบแฝงเลยด้วยซ้ำ แต่ตัวผมไม่เห็นด้วยกับแนวทางที่ผู้บริหารพรรคเพื่อไทยกำลังดำเนินอยู่ณปัจจุบัน ซึ่งเสมือนกับการทำให้ประชาธิปไตยถอยหลังและทำลายศรัทธาประชาชน ที่ชาวบ้านมอบให้พรรคฝ่ายค้านเดิมทั้ง 8 พรรค โดยนำคะแนนที่กาให้ไปต่างตอบแทนกันแบบนี้ วันนี้วันดีดังนั้นสำหรับกระบวนการทำลายประชาธิปไตยด้วยการแอบอ้างสถาบันอื่น เพื่อมาด้อยค่าเสียงประชาชนที่ผมได้กล่าวถึง ผมขออนุญาตโพสต์ข้อมูลดังกล่าว และตั้งคำถามถึงผู้เกี่ยวข้องในวันพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณสยามนิวค่ะ